เขามีชุดข้างใน
โอ้ หัวใจ
อิเกียจัง สุดสวย ใครอยากเห็นอามานี่มาดูใกล้ๆสิคะ
วางกับดิวไงเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยวมาดูน้องเลี้ยวมาดูน้องก่อน วันนี้จะพาไปกินข้าวค่ะ วันนี้จะพาอามานี่ไปกินข้าว หน้าเหมือนกันไหมพี่น้อง เอ้าคิดน้องก่อนดิ คิดน้องก่อนอ่ะคิดปลาดิวก็ได้อ่ะ คิดปลาดิว
อันน่ะ ทำไมเป็น
ไอเด็กคนนี้ก็ไม่ยอม
ทำไมมองไม่เห็นเหรอ
อยากเล่นเนี่ยคนเนี้ย
ทำไมงอนเหรอ โดนแน่ งอนเหรอ จุ๊บกันเหรอ
อ๋อเอาอีกที่ได้ไปเรียน เออไม่อยู่ มีแต่มาเอาให้มากินได้ดิ
ไปเที่ยวกับจูปะ
มีมา
เที่ยวเอ้าเที่ยวเหรอ
มีแต่มากับ
เที่ยวไหม ไม่เล่นกับน้องไง
เย่อะจึงจึงเนอะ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 คิดก่อนเร็วคิดก่อน
คิดละจู
อ๋อ happy happy วันนี้ก็ เดี๋ยวจะพาเขาไปกินข้าวนะครับ
นับเลขได้ยังเลี้ยวนับเลขได้ยัง
นับเลขได้ยังอ่ะ one
one
one one speak one one two three four five six seven eight nine 10 Yeah good ไหม good ไหม ครีมไข่มุกใช้ดีไหม เอ้าครีมไข่มุกใช้ดีไหมคะ ครีมไข่มุกใช้ดีไหม
ดีไหมคะ
ชิบหายแล้วครีมไข่มุกใช้ no no พอนะ
Very good
Good.
Good good.
Good ไหมคะ So good. โอเค วันนี้เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากฝากครีมไข่มุกพี่ดิวด้วยนะครับ ครับ
เรียกเป็นไร
ม่อน
มอนมอน
น้องเขาหน้าตาเหมือนใครอะ
เอา เอา
No.
หนูหน้าตาเหมือนใครอะ อ่ะ หนูหน้าตาเหมือนใครอะ อ่ะ หนูหน้าตาเหมือนใครอะ อามานี่หน้าตาเหมือนใครอะ มาดูอามานี่สิ อามานี่คะ
ใช่ปะเดี๋ยว
อามานี่คะ อามานี่คะ บุ๊บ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  อ่ะ ตึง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  อ่ะ จึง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  อ่ะ ดึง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  อ่ะ อืม อ่ะ อืม อ่ะ จริง อ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ กินข้าวหรือยังเนี่ย ฮะ โอ้โห มัมมัมมัม เร็วเร็วเร็ว ดูน้อง เร็วดูน้อง ไม่สน ไม่คิดน้องเลย ไม่คิดน้อง
I love you, Daddy, my dear sweet daddy.
อะไรฮะ ต้องจุ๊บก่อน ต้องคิสป๊าก่อน เร็ว คิสป๊าดิวก่อน ไม่งั้นไม่ให้ ไม่ให้ไปกินขนมเร็ว
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บยัง
เด็กกะ เด็กกึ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 ก สวยนะเนี่ย สวยนะเราอ่ะ ฝากแม่ๆ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เอาเหรอ
What do you want? You like it?
เอาเหรอ
Coconut. This big coconut. Yeah.
Yes, coconut วันนี้มากินข้าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารแล้ว
อ๋อ โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวพี่พิมพ์
อะไรคะ
ให้หน่อยค่ะ ช่องแชท Asmi coconut. เดี๋ยวโทรไม่รับ
Coconut เย่ สมาย สมายทำไง น่ารัก มากินข้าวครับทุกคน วันนี้เรามาทานข้าวกันนะครับทุกคน ก็เป็นวันสบายๆ ก่อน เริ่มต้นด้วยการกินข้าว ไม่งั้นจะไม่มีแรงทำงาน ส่วนคุณพ่อลูกอ่อนก็กล่อมลูกนอนอยู่นะครับ ส่วนเราก็สั่งกับข้าวนะครับ
Yes.
อู้ แอเรียลของใครอ่ะ ว้าว
ปลาปลาโหลด
อ๋อ เดี๋ยวมีอีก
น่ารัก น่ารักนะครับ แฮปปี้
โอเค